สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมช่อง Gx Too นะครับผม นะวันนี้ไม่ได้เข้าป่ามาเพียงคนเดียวนะพี่นะมีเพื่อนๆมากันอีก4คนรวมผมด้วยเป็น5คนนะครับผม
ครับผม
นะมีเพื่อนวัด
สวัสดีครับ
มีพี่สายลมนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีพี่หนุ่มนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเพื่อนทีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมน้องทีสุดหล่อขอทีเดียวนะครับผม
ขอทีเดียวขออะไรอ่ะฮะ
ขอความรักคนละทีนะ
โอเคตอนนี้เนี่ยเราเดินมาถึง ป่าพม่าแล้วนะครับผมนะเดินไปหน่อยเดียวเนี่ยจะเข้าเขตพม่าแล้วก็ต้องระวังเรื่องกับดักเรื่องระเบิด
ชายแดนนะ ใช่
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเราเจอขี้หมีกองบัลเลอร์เลยพี่
อืม กรงเล็บด้วย
ได้ถ่ายไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
มันเหนื่อยไงตอนนั้น
เหนื่อยจริงปีนขึ้นเขา
เนาะแต่ ป่าแห่งนี้นะที่เราอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าอันตรายทั้งหมีทั้งเสือนะครับ
แต่ว่า
อืม
แต่จริงๆเขาไม่ให้เอ่ยชื่อนะพี่นะเข้าป่าลึก
ไม่ให้พูดอะไรเลยนะเวลาเข้าไป
ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเดี๋ยวพาพี่ๆไปดูความสวยงามของป่าติดชายแดนพม่ากัน
ไป
ไปครับ
เนาะพร้อมลุย ไปทำงานที่เรารักกัน
ไป โห เข้ามาแล้วเย็นมากเลยอ่ะ
โล่งขึ้น
เออใช่
เย็นขึ้นนี่รู้สึกเดินชิลขึ้นเยอะ
ป่าสวยมากเลย ลูกอะไรไม่รู้พี่หนุ่มพี่กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไอเนี้ยมันจะเหม็นแบบเหม็นเหม็นแบบปวดหัวมากข้างใน
เหรอ
กระลอกกินไหม
มันมีรอยแคะอยู่นะ
ไม่มีอะไรกิน มันไม่แน่ใจนะว่า แต่กินไม่ได้แน่นอน
เหรอ
แต่กลิ่นแรงมาก
ลูกมัน
ผมขอลองชิมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
หยอกเล่น ไปลุยกันต่อ นี่เขาเรียกว่าอะไรพี่หนุ่มพี่
อันนี้มันลืมไปแล้วว่ะ
รู้ไหม
เลยนะ
ใบทางบ้านพี่เชฟที่เขาเอาไว้
นะ
สารเป็นอันเนี้ยหลังคา
อ๋อ
แต่ลูกมันไหนกินได้เนาะใช่ไหม
ต้น
ผมไม่เคยกินนะ
ลูกกินได้ไหมไม่รู้ไม่เคยกินนะต้นเร็ดเขาเรียกเร็ด
ใบเล็ดใช่ไหมพี่
ใช่
โอเค โอ้ย เดินมาถึงลำธารแล้วครับทุกคน ดูดิ จำลำธารนี้กันได้ไหมที่เคยพาพี่ๆมาดู กบกระโดด น้ำใสมาก แล้วมีลูกออสข้างในน้ำด้วยนะ โอ้น้ำเย็นจริงพี่ มีลูกออสมีลูกปลานะครับผมมีกบ แล้วก็ผักกูดเนี่ย ใหญ่ๆเลยพี่ เดี๋ยวก็เก็บผักกูดทำกินกัน เดี๋ยวพวกเราแคมป์แถวนี้แหละมั้งพี่ใกล้น้ำเนี่ย
เออสวยว่ะเพื่อน
ฮะ
เนี่ยเหรอแคมป์ข้างบนนี่เปล่า
ข้างบนเนี่ยเหรอ
เออมัน
มาเดี๋ยวเราหาที่แคมป์กันแถวนี้เลยครับทุกคนครับ
เออเนี่ยมันเรียบดี น้ำเยอะนะเนี่ยเยอะกว่ารอบที่เรามาอีก
โอ้ทุกคนครับ ใบต้นไม้ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่าใบชะพูป่านะครับผม นะก็กินได้เหมือนชะพูบ้านเลยใช่ไหมเพื่อนเพื่อนวัด
ใช่ครับใช่แต่ว่ากลิ่นอาจจะน้อยกว่าชะพูบ้านหน่อย
นี่
แต่ก็กินได้เพื่อน
ก็ นั่นแหละครับพี่ๆ
หอม
ใบชะพูป่า นะเหมือนว่าโลกนี่มันสร้างมาสองแบบนะเพื่อนนะ
ทั้งป่า
มันสร้าง ใช่
<laughs> แต่ผมว่าหลักๆมันก็มาจากป่านะ เออแล้วก็เขาอาจจะเอาไปแบบ
เอาไปพัฒนา
เอาไปวิจัยเอาไปแปลเป็นแบบ
ขนาดลิ้นจี่ยังมีลิ้นจี่บ้านลิ้นจี่ป่าเลยเงาะก็เงาะบ้านเงาะป่าก็มีมันมีมาสองแบบ
ใช่ ป่า หมู หมูก็มีหมูป่าหมู่บ้าน
ใช่
คนก็เหมือนกัน
คนมียังไง
มีคนป่าแล้วก็คนเมือง
เออ
คุณมาใกล้ถึงยัง
ก็เดี๋ยวกำลังดูที่แคมป์เพื่อนที
เดี๋ยวชุดไปหนากว่า
เออ
ใกล้ถึงแล้วเพื่อนใกล้ถึงแล้ว
เราดูที่แคมป์อยู่
เพื่อนอันนี้มันลูกทอยนี่หว่า
เออโอเคพวกมาตีผึ้งแน่เลย
แสดงว่าตรงนี้เป็นที่แคมป์เก่าของคน
ได้ที่เหมาะๆยัง
กำลังหาอยู่ที เดี๋ยวน่าจะ
ทีเพื่อนเอา
ไม่เอาพัง
One two three เฮียก็ผิด
มันกลัวอะไรนะฮะแค่ใบไม้นะฮะ
กลัวเหมือนกัน one two three ใส่นะ
ที่นี่เหมือนกับว่าเขาเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
นี่ใบช้างลองนะครับทุกคนนะห้าม
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้
หยิบเล่นกันนะจับแค่ก้านๆมันนะได้แต่ใบมันนะสังเกต
สัมผัสสัมผัสอะไรเลยนะครับ เหมือนกับว่าเขารีบไป
ใบมันจะมีขนนะก็อย่าไปจับนะเดี๋ยวจะคันนะครับ
ใช่ ใบเนี่ยจับอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย
ฮะ
จับได้ถ้าจับเนี้ยได้แต่ห้ามโดน
จับได้เหรอพี่
หลัง
ห้ามโดนหลังมือเราก็พอ
ใช่เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยหลังมือเราหนังชั้นกำพร้าของเราบาง
โดนหน้ามือได้แต่อย่าโดนหลังมือ
ใช่ครับผมนี่จริงๆแล้วยอดมันเนี่ยเอาไปลนไฟกินได้นะ ใช่
กินได้เหรอพี่ใบช้างร้องเนี่ย
ใช่ใช่ยอดมันเนี่ย
เอาทีอ่ะถือเลย
ต้องลนไฟก่อน
เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรบอก
เสียงอะไรเพื่อน
เสียงวึงวึง
ได้ยิน
นี่คือตัวอะไร
มันเป็นนกชนิดหนึ่งเพื่อน
นกเหรอนกตบยุงใช่ไหม
ไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้จักว่าเป็นนกอะไรแต่ว่าเป็นนก
โหต้นไม้ใหญ่มาก
ต้นเบลเลอร์เลย
ร้อง
อันนี้ไม่วัด
ตอนนี้ดีไหม
ตอนนี้ดีไหมพี่
เออโอเคเนี่ย
โอ้ ตอนนี้เนาะ
ไม่ใช่ทากควายใช่ไหมไอ้
ไม่ใช่
ทากเล็กๆอ่ะ
ทากป่าดิบ
ทากธรรมดาเนาะ
ใช่
พี่ใส่ลมโดนไปเลยใช่ไหม
ต้องระวังนะเพื่อนนะดูเช็คขาเช็คอะไรให้ดีเลย
พลาดนะ โดนท่าแล้วมันขึ้นมาที่นี่เลยอ่ะโอ้โห
ในป่าลึกอย่างเงี้ยมันจะมีทาก
ขึ้นมาไกลมากเลยขึ้นมานี่
โอ้โหมัน
ตกใจเลย โดนทิ้งไปเลยพี่
เพื่อนปลูกต้นไหนกับต้นไหน
นี่กันเนี่ยครับ
ทำไมนั้นเอวใช่ไหม
อ๋ออันนี้กูปลูกไอ้นี่กับไอ้นี่นะ
มาไกลมากเลยไกลเลยนะ
มันป่าตามจริง เรียกพี่อะไรนะก่อนตรงนี้นะพี่ ตอนนี้เลย เอาไป เนี่ยตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะ
โอ้ยอย่างเงี้ยน่าผูกเปสองชั้นนะเนี่ย สวย
เดี๋ยวนะเดี๋ยว กันนะที่เขาไม่มีเบอร์อย่างไรที
เออ
โอ้
โลครับเรา
นอนสบายแล้ว
ในเกพัฒนา
ไม่ได้เก็บปีเสีย
ไม่ต้องระวังเป็นพิเศษ
ไม่ได้เก็บคลิปลองเสีย
อาจารย์ผูกแบบถอดบอยเป็นมา
ไอ้สอนตึ๊ก
ผูกถอดบอยเป็นมา ผูกอย่างเงี้ย
พี่ฟังเสียงนะเป็นเสียงนกนะฟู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 
เสียงนกอะไรฟูฟูฟู
ไม่รู้เฮ้ย
ตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังผูกเปกันอยู่นะครับ เปผมมาเสร็จแล้วพี่ของผมแล้วก็ในของเพื่อนวัด ของเพื่อนวัดตรงนี้
ระยะมันไม่ได้
มันต้องยาวกว่านี้ใช่ไหม
นี่นะครับ
คือต้องไปนอนใกล้สอนแล้วแหละระยะไม่ได้
ตอนนี้พวกเราทั้ง5คนได้ผูกเปกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่
ครับผม
นี่ นะเดี๋ยว ให้เพื่อนวัดกับเพื่อนทีแล้วก็พี่หนุ่ม
ครับ
ออกไปหาอาหาร
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผมกับพี่สายลมเนี่ยจะรับหน้าที่อันใหญ่หลวงนะครับผม
หุงข้าว
หุงข้าว <laughs> โอเค มาเดี๋ยวเราลุยกันดีกว่าก่อนที่มันจะมืดนะครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับผม
มาครับทุกคนก่อไฟกัน เราก่อไฟกันติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมกับพี่สายลมก็จะ ไปตักน้ำแล้วก็เอาข้าวไปซาวนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวกันนะระหว่างรอเพื่อนๆไปหาอาหารกันนะครับ พี่ลมมีข้าวสารอีกไหมเดี๋ยวมาเทของผมหน่อยนะ
เหรอ
เหมือนจะน้อยไปข้าวสารตรงนี้
น้อยไปใช่ไหม ร่วง ว้าว
วันนี้หุงข้าวกัน2หม้อเลยนะพี่ลมนะ
สองหม้อเลยครับ
ลงอีกหม้อแล้วพี่ วันนี้คนเยอะแล้วก็เราเดินทาง ไกลมากๆนะ4 ชั่วโมงอ่ะพี่ 4-5 ชั่วโมงอ่ะเดินมาถึงเนี่ย นะก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหิวกันมากนะ โอเคเรียบร้อยพี่ตอนนี้เรา ทำหน้าที่อันใหญ่หลวงของเราเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้พี่หนุ่มก็ไปหาผักกลับมาแล้วนะครับ โอ้โห มันหมานเลยพี่ พี่ดูผักกูด <laughs> เนาะยาวมากเลย
ก้านโคตรใหญ่
ผมว่านะก้านเดียวเนี่ยต้มกินกับมาม่าเนี่ยอิ่ม ตอนนี้ สองหนุ่มก็ยังไม่กลับมากันเลย
เห็นนำหน้าไปดึงดึงดึงไปนู่นไปไหนไม่รู้
ไม่รู้จะได้อะไรมั่งนะ
น่าจะได้มาบ้างนะ
อากาศเย็นนะพี่หนุ่มเนาะในป่าดิบชื้นอย่างนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ก็เยอะด้วยนะครับทุกคน
ใช่ใช่ กลางคืนเนี่ยอากาศหนาวแน่นอนไม่ว่าจะฤดูไหนหนาว
แต่ในป่าลึกๆแบบนี้นี่ผีมีไหมพี่หนุ่ม
ผีมันมีทุกที่นะจริงๆแล้วก็ไอ้ตรงที่เราอยู่เนี่ยทางสามแพร่งนะ เนี่ยไอ้ตรงนั้นเป็นทางเก่าตรงสังเกตดูส่วนตรงนี้ก็ทางเก่า
อ๋อ
ตรงนี้เป็นทาง
นี่ก็ไป นี่ก็ทาง
นะเรามาพักขวางทางแล้วก็ทับจุด
อ๋อ
ทางสามแพร่งที่เขาเรียกกันนะ
โอ้คืนนี้เรานอนทับทางสามแพร่งนะพี่นะ
ครับผม
ก็ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรานะครับผม
ครับ ที่เรามาหุงข้าวกันอยู่นะครับ เราจึงได้เอาไฟชิดเนี่ยมาผูก
โอ้ทุกคนครับตอนนี้ พวกเรา3คนได้ช่วยกันกางไฟชีตแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มที่จะกระหน่ำลงมาแล้วพี่ ไม่แน่นะคืนนี้ฝนอาจจะตกหนักก็ได้นะครับผม เนาะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเพื่อนวัดแล้วก็เพื่อนทีเนี่ย <coughs> ไปหาของป่ายังไม่กลับมาเลยพี่ มาเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะตกหนักหรือเปล่า ดูทรงเหมือนฝนจะตกหนักนะวันนี้ ถ้าฝนตกหนักลมแรงเนี่ยต้องระวังกิ่งไม้มันจะหักลงมานะครับ โอ้ฝนมาแล้วครับทุกคน ถ้าคืนนี้ตกหนักนี่สนุกเลยนะ
นะครับ โอ้วันนี้ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะ เราที่เป็นการไปคิดแล้วนะครับนี่นะ ไปคิดเราก็จะทำในสูงสูงนะครับตรงนี้สูงนะ แล้วก็
นี่เลยครับทุกคนครับเมนูแรกของพวกเรา วันนี้เราจะทำกันทั้งหมด3เมนู ก็ต้มขาหมูใส่มะเขือนะครับผม นี่มันหมาเลยพี่เอ้ย มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูต่อไปคืออะไรนะครับผม นะตอนนี้ก็เพื่อนทีกลับมาแล้วได้อะไรมั่งเพื่อนที
ได้ตัวก็หัวใจมา แล้วก็โดนอะไรไม่รู้คันมากๆเลย
ได้ <laughs>
แดงนะแดงไหม
แดงแดงไปโดนนางไม้ที่ไหนดูดมาเพื่อน
นางไม้ดูดอย่างนี้ก็เสียวดิ
<laughs>
คันมากๆเลยครับยิ่งเป็นคนแพ้อะไรง่ายโอ้ผื่นขึ้นเลยนะ
มียามาทาแล้วเปล่า
เฮ้ยมีพี่เมียมียาแก้แพ้อยู่
มีคาลาไมด์ไหมพี่
กินยาแก้แพ้หายเลย
สงสัยต้องใช้ขี้เถ้า สักหน่อย
เป็นไรอะที
คันไง
เจ้าเข้าหมู
คันมาก
โอ้ตอนนี้ฝนเบาลงแล้วเนาะ
ๆใช่ตอนเมื่อกี้เนี่ยหนักอยู่นะเปียกเลย
เมื่อกี้นี้ตกหนัก นะผม ทำเมนูสุกไป2เมนูแล้วนะผมพี่สายลมแล้วก็พี่หนุ่มนะ โอเค นี่ ปลาย่างนะครับ แล้วก็ แกงขาหมูใส่มะเขือนะครับ นี่ ตอนนี้เพื่อนวัดก็กำลังจะโซโล่แกงที่2ทำแกงอะไรนะเพื่อนวัดเพื่อน
น่าจะผัดฟักทองครับ ใช่
เอาให้อร่อยอร่อยเลยนะ
ได้เลยจ้ะ
ทำให้มันอร่อยเหมือนตอนที่ทำให้เด็กกินนะ
โอ้โหจักจั่นร้องดังมากทุกคน
อยู่แบบเอาเคลียร์แบบนี้ไปก่อนนะ นั่นน่ะสิ
ทุ่มกว่าแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ใช่
ทุ่มหนึ่งยัง
ยังไม่ค่อยมืดเลยนะ
วันนี้เราอยู่ยอดเขาไง
มันก็เลยสว่าง
สว่างสว่างเลย
มันอยู่ในหุบเมนมืดตึ๊บเลย
เฮ้ย เลยกระเตาะ เลยกระเตาะเลยกระเตาะโอ้
โอ้มาครับทุกคนตอนนี้กับข้าวของเราทั้ง5คนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพี่นะ มีปลาย่างนะครับผมแล้วก็ แกงขาหมูใส่มะเขือแล้วก็ผัดฟักทอง แล้วก็แกง
มาม่าใส่ผักกูด
มาม่าใส่ผักกูดเนาะ มาหิวกันหรือยังเอ่ยพวกเรา
หิวมากตอนนี้ตาลายหมดแล้วนะเพื่อน
หิวแล้วเพื่อนเอ้ยหิวแล้ว
ลองกันหน่ำกันเลยดีกว่ามา
มา
เนี่ยมี แบบนี้
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
ชอบอ่ะ
คำเดียวนี้ลืมตาเลย อร่อยอะ ถ้าดองนี่อร่อยนะลุงเหนียงอะผมชอบกินนะ
ถ้าดองอร่อย
อืมใช่ เอาหมาไงพี่หนุ่มนะ
หมาวะเอาดองแล้วก็เนียงเขียวอ่ะเนียงที่มัน
อืม แล้วไอโยหมา
หมาวะหมาอ้าย
หมาแก่กว่าชีวิตแล้วพี่หนุ่ม
ทุกคนครับตอนนี้พวกเราทั้ง5คนก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็อิ่มกันมากเลยนะครับแล้วก็อากาศที่เนี่ย หนาวมากๆครับพี่
เริ่มเย็นแล้วหนาวจริง
ตอนนี้เราก็นั่งคุยกันอยู่นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวอีกสัก แป๊บก็เดี๋ยวจะไปเข้านอนกันแล้วนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าคืนนี้คงจะไม่มีผีมีสางมาหลอกเรานะ
ไม่มีครับน่าจะไม่มี
แต่ว่าสถานที่ตรงที่เรานอนตรงนี้มันเป็นทางสามแพร่งด้วยนะครับผม นะก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่ๆดูกันแน่นอนนะครับ
ใช่
เอาคนเรานี้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมนะครับพี่ไทยลม
ใช่ ถ้า ถ้าเราหมดกรรมเราก็ไม่เกิดละ
แล้วเราเพื่อนวัดอ่ะ
แต่ว่า คนส่วนใหญ่
เออ
มันจะเกิดเพราะว่ามันไม่หมดกรรมเพราะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เออเออ
ว่า ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันอ่ะคนเราอะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานหมกมุ่นอยู่กับ ความรักความโลภความหลงมันก็หมดกรรมไม่ได้
เออเออ
ยังไงมันก็ต้องเกิดมาใหม่ ตายแล้วมันก็ต้องเกิดมาใหม่ เออนอกจากว่าคนที่ปฏิบัติจริงๆ
แล้วเมื่อไหร่มันจะไปได้วะเนี่ย
เคร่งครัดจริงๆอ่ะ
มันยากมากนะสำหรับมนุษย์อ่ะเพราะเราต้องทำมาหากินใช่ไหม
ใช่ใช่มันยากมาก ใช่ทำมาหากินฆ่าสัตว์ล่าสัตว์
อืม ใช่
ไปโกหกคนนู้นไปผิดลูกผิดเมีย
อืม
เนี่ย
ไม่หมายถึงแค่การใช้ชีวิตอยู่ในพื้นฐาน
ใช่ใช่นี่ก็ลำบากแล้ว
ทั่วไป ก็จะทำงานใช่ไหม
เออ
แต่
เริ่มหนาวนะผมว่า
เริ่มหนาวเออรู้สึกเริ่มแบบหนาว
ไฟติดดีมาก
ดีแต่ดีนะตรงนี้ไม้เยอะไม้แห้งเยอะ
อืมใช่ใช่ ไม้
ฟืนนี่ไม่ขาดแต่คืนนี้
ฟืนไม่ขาดแต่ว่าไอ้ไม้แห้งเยอะเป็นสัญญาณของต้นไม้ แห้งเยอะเหมือนกันนะ
มาอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่มันยังไม่ล้มมานะ
ใช่
โห ฝนมาแล้วอ่ะเพื่อน
เออฝนมาแล้วอ่ะ
นอนกันได้หรือเปล่าเนี่ยเพื่อนวัดเพื่อนที
ได้อากาศเย็นมากเลยเพื่อน
ได้เลย ได้เงินมูลค่าไง
นะพี่หนุ่มก็นอนนี่กับพี่สายลม
ครับผม
โอเคก็ เดี๋ยวหลังจากนี้เราทั้ง5คนก็คงจะเข้านอนกันแล้วนะครับทุกคน เนอะอากาศหนาวมากนะยิ่งไม่รู้ว่ากลางคืนฝนจะตกหนักหรือเปล่านะครับ ยิ่งตกหนักเลยยิ่งหนาวเลยแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก่อนกลับเราจะทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับ เนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดินทางกลับบ้านกัน นะเดี๋ยวลากันไปก่อนพี่เดี๋ยวเจอกันช่วงเช้าอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้างเพื่อนแบบ
อืมหนาว
โอ้ย
ดูแย่
นอนละ
นอนดีกว่า
นอนแล้วเพื่อนเอ้ย หนาวมากเลย
นี่เลยครับทุกคนครับนะ ลูกไม้ลูก พวกนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่เขาชื่อว่าลูกผักหวานนะครับผม ผักหวานป่าพี่ผักหวานที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ นะนี่เราจะนำกลับไปเพาะปลูกที่บ้านนะครับผมเราจะแบ่งกันไปคนละ 2-3 เม็ดเอากลับไปปลูกที่บ้านกัน เนาะจะได้มีผักหวานกินกันนะครับผม เดี๋ยวก่อไฟไว้ ต้มกาแฟกินกันหน่อยเช้านี้ บรรยากาศดีมากพี่เช้านี้ เดี๋ยว เพื่อนวัดก็นอนอยู่ตรงนู้น นี่นะครับทุกคนครับตอนนี้เพื่อนวัดก็กำลังเผาเมล็ดผักหวานอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ก็มันจะมีเปลือกสีเหลืองๆแล้วก็จะมีเนื้อนอกอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
อย่าไปกินนะพี่นะเราจะกินเฉพาะชั้นขาวๆข้างในนะครับเดี๋ยวจะกินให้พี่ๆดูกันนะ นี่พี่ลูกผักหวานป่านะครับ
มันต้องทุบใช่ไหม
ใช่กัดก็ได้พี่กัดให้มันแตกอ่ะ
อ๋อไม่คันนะ
ไม่ขันครับ
แกะมาก็จะเหลือเท่านี้
มันรสชาติมันจะไปทางเกาลัดมากกว่า
ใช่ไหมคล้ายๆเกาลัดเหรอพี่
อืม ใช่ ทางเกาลัดมากกว่าแต่ว่า
อืม
กลิ่นหอมมันก็จะไม่เหมือน
เออไม่หรอ
อืม
กินแทนข้าวไปเลยนะ
กลิ่นหอมเหมือน
อืม ไข่เจียวกรอบ มันไม่ใช่กระทะนะ <laughs> กลับยาก
นี่เลยครับทุกคนกับข้าวมื้อตอนเช้าของเรานะมีข้าวต้มมีไข่แล้วก็
ปลากระป๋อง
แกง ปลากระป๋องใส่มะกรูดของเมื่อวานนะครับผม
ใช่ครับ
มาหิวกันหรือยังเพื่อนวัด
หิวมากตอนนี้
อยู่แล้วครับผม
มา กินข้าวกันดีกว่าพวกเรา
มา
นี่เลยครับทุกคนกับข้าวมื้อเช้าแล้วนะก็ข้าวต้มกินกับไข่อย่างนี้นะ
เหลือแค่นี้ใช่ไหม
อืม
ไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหม
อืม
ก็คนละชิ้นไงแบ่งไว้ให้แล้ว
อืม
รู้เรื่อง งับ
เราต้องกินเอาแรงก่อนกลับนะครับพอต้องเดินทางกลับไกล มากินข้าวกันแล้วก็เดี๋ยวเราเผ่นกลับบ้านกัน
นะฮะรอดู
ทุกคนครับตอนนี้ก็ เราทั้ง5คนได้เก็บข้าวเก็บของกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่นะ
ที่ 3G
ไฟชงไฟชิดเก็บหมดแล้วแล้วก็ขยะบริเวณนี้ก็ไล่เก็บเอามาเผากันหมดแล้ว
ครับผม
นะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเอาน้ำเนี่ยราดไฟนะครับ เนาะคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับพี่ๆใครที่ชอบคลิปแบบนี้อยากให้พวกเรากลับมารวมตัวกันแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะพี่นะ
ครับผม
ผมถ้ามีโอกาสผมก็จะได้ตามพี่หนุ่มตามเพื่อนวัดเข้ามาถ่ายกันอีกนะครับผม
ครับผมก็
นะ
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลัง
ครับ
ครับผม
ใจของพวกเราทุกๆคนนะครับผม
โอเคพี่ ขอลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะบ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
มันต้องอย่างนี้ อืม
อะไรเนี่ย
มันจะได้กระจาย
โอ้อันนี้กินหน่อย กินหน่อยกินหน่อย
เอาให้ฉ่ำไปเลย
เอ๊ นี่ตรงนี้